สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sherry Story ค่ะ วันนี้ลี่ก็จะมาทำ Unbox iPhone 13 Pro Max กันนะคะ ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าลี่ได้ iPhone สิบสาม มานานแล้วประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะ ตอนแรกที่ลี่ซื้อมาก็กะจะ Unbox เปิดกล่องให้ทุกคนดูเลยว่าตอนเปิดกล่องแล้วเป็นยังไงนะคะ แต่ทีนี้คิดไปคิดมาแล้วว่าเฮ้ยเรายังไม่เคยลองใช้เลยอ่ะแล้วเราจะบอกทุกคนได้ยังไงนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงเนาะจะบอกเลยว่าใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอนะคะ แนะนำดูคลิปนี้จนจบเลยนะคะ เพราะว่า iPhone สิบสาม จากที่ลี่ลองใช้มาแล้วนะคะ เขาก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปเนาะ ก่อนที่จะไปดูรีวิวนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกสีก่อนเนาะว่าอุ๊ยทุกคนเห็นแล้วแหละว่าสีที่ลี่ได้มานะคะ ก็คือสีเซียร่าบลูค่ะทุกคนส่วนที่ทุกคนเห็นมันใสๆแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นเคสของมันเนาะ จะบอกว่าสีเซียร่าบลูคือสวยมากทุกคน ตอนแรกที่เราไปดูในเว็บใช่ปะเขาบอกเป็นสีฟ้าก็คิดว่าเป็นสีฟ้าที่แบบ ฟ้าไม่สวยอะฟ้าแบบฟ้าเลยอะไรเงี้ย แต่พอมาเห็นของจริงนะคะ จะบอกว่ามันสวยจริงๆค่ะ ทุกคนมันเป็นฟ้าที่แบบว่าไม่กระโตกกระตากเลยนะคะ เป็นฟ้าที่แบบละมุนตุ้นมากเลยค่ะ ทุกคนดูสิ สวยจริงทุกคนสวยแบบน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็อันเนี้ยลี่ก็ใส่เคสมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ราคาที่ลี่ได้มานะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ ทุกคนอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ป่ะว่าเฮ้ยทำไม สองร้อยห้าสิบหก กิกอะ ถึงราคา สามหมื่น กว่าบาท แต่จริงๆแล้วราคาในหน้าเว็บแล้วก็ในช็อปนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ เพราะว่าลี่ซื้อของโปร เอ ไอ เอส ค่ะทุกคนก็เลยได้ในราคานี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ถ้าใครใช้โปรของ เอ ไอ เอส นานๆนะคะ ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ซื้อในโปรโมชั่นพิเศษนะคะทุกคน และคุณสมบัติ iPhone สิบสาม ที่เพิ่มเติมมานะคะ จากที่ลี่ไปหาข้อมูลมาเนาะเขาก็บอกว่าก็คือว่าแบตเตอรี่ของน้องเขาสามารถใช้งานได้นานขึ้นถึง สอง ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอของน้องเขา หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าสามารถรับแสงได้ดีมากค่ะทุกคน ทีนี้นะคะมาพูดถึงเรื่องที่ สาวครีเอเตอร์แบบเราอะที่ชอบถ่าย TikTok ถ่าย YouTube ถ่ายรูปกันนะคะ ในโหมดของวิดีโอแล้วก็กล้องเนาะว่าเฮ้ยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เออคือจะบอกว่า iPhone สิบสาม นะคะ เขาก็ได้เพิ่มโหมดไมโครค่ะ ซึ่งเขาสามารถขยายสูงถ่ายใกล้ได้สุดสองเซนติเมตรเลยค่ะ เดี๋ยวลี่จะมาทดลองให้ทุกคนดูนะคะว่าน้องเขาสามารถทำได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่านะ เดี๋ยวหามุมแป๊บนึง อันนี้ก็คือโหมดที่เขาบอกว่าเป็นไมโครนะคะ คือจะบอกว่าน้องเขาซูมได้เยอะมากจริงๆเลย สามารถเห็นตัวหนังสือข้างหลังแบบว่าได้แบบชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนดูสิ อันนี้คือโหมดธรรมดาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือไมโครค่ะ คือซูมได้เยอะมากทุกคน ส่วนกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวลี่จะถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะคะ คือจะบอกว่ากล้องของ iPhone สิบสาม คือแบบชัดมากทุกคน ถ้าไม่ใช้แอปหน้าเนียนนะคะ คือบอกเลยว่าเห็นรูขุมขนชัดมาก อะไรที่เป็นสิวอะไรเงี้ย ก็เห็นชัดจริงๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนดูได้เลย ซึ่งสีน้องเขานะคะ กล้องหน้านะคะลี่มีความรู้สึกว่าเขาจะติดเหลืองนิดนึงนะแล้วอีกอย่างที่เพิ่มเติมมานะคะของ iPhone สิบสาม ก็คือว่าเขาจะมีโหมดเอ่อสไตล์ภาพนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวลี่เปิดให้ทุกคนดูนะคะ นี่ น้องเขาก็จะมีแบบว่าเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า น้องเขาก็จะมีสไตล์ภาพแบบว่าเยอะมากเลยก็คือโทนเย็น มีอะไรอีก โทนอุ่นนะคะ สดใสก็มีหรูหราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาตรฐานนะคะ ก็แล้วแต่เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไร สมมุติว่าถ้าเราเอาโทนเย็นนี่ใช่ปะ เราสามารถเข้าไปปรับได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาโทนอุ่นโทนเย็นประมาณไหนก็แล้วแต่เราตั้งค่านะคะ ทุกคน แล้วการตั้งค่าอันนี้นะคะ ทุกคน คือเราตั้งค่าแค่ครั้งเดียว แล้วมาใช้งานต่อก็สามารถใช้งานต่อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอีกรอบนะทุกคน อันนี้จากที่ได้ศึกษามานะคะ แล้วก็จากที่ได้ลองใช้มานะ นั่นแหละทุกคนทุกคนก็ลองไปตั้งดูได้เลยนะ ว่าทุกคนชอบสีแบบไหนชอบสไตล์ภาพแบบไหนนะคะ แล้วส่วนโหมดวิดีโอนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเหมาะกับครีเอเตอร์แบบเรามากๆเลยค่ะ แล้ว iPhone สิบสาม ที่เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ก็คือโหมดภาพยนตร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวลี่จะกดไปตรงภาพยนตร์ให้ทุกคนดูกันแล้วกัน ซึ่งจากที่ลี่ได้ไปดูของใครหลายๆคลิปนะคะ เขาก็บอกว่าโหมดภาพยนตร์เนี่ยก็คือว่าสามารถโฟกัสเป็นแบบว่าถ้าเรามีสองคนใช่ไหม แล้วกล้องไปจับอยู่คนแรกอะข้างหลังก็จะเบลอคนข้างหลังก็จะเบลอใช่ปะถ้าเราไปจับอีกคนนึงข้างหลังนะคะ ข้างหน้าก็จะเบลอแต่ทีนี้ลี่ทดลองให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าลี่นั่งอยู่คนเดียวนะคะ แต่ลี่มีความรู้สึกว่าความเบลอของน้องเขาจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ มันยังมีความแบบฟุ้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวนะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะที่ iPhone สิบสาม เขาได้เพิ่มเติมมานะคะ ก็ลี่ก็รู้เท่านี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้ซื้อมาแล้วนะคะ เขาไม่ได้แถมหัวมาให้นะ ลี่ต้องซื้อหัวเอง ซื้อเคสเอง แล้วก็ซื้อฟิล์มเองนะคะ เขาแค่แถมแสมแสมเขาแค่แถมสายมาให้แค่นั้นเองนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวลี่จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียหลังจากที่ลี่ใช้มาประมาณเกือบเดือนนะคะ ก็ลี่จะมาพูดถึงข้อดีก่อนนะคะลี่มีความรู้สึกว่าแบตน้องเขานานจริงค่ะ ก็คือแบบว่าใช้งานวันหนึ่งนะคะ แค่ชาร์จครั้งเดียวเองค่ะ ทุกคนขนาดใช้แบบว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์นู่นนั่นนี่แบตกว่าจะหมดนะคะ ก็แบบตอนดึกเลยตอนเย็นนะคะ ก็เขาก็ทำได้จริงๆเนาะที่เขาบอกว่าเพิ่มแบตมานานสองชั่วโมงนะคะ คือแบตเขายาวนานมากค่ะทุกคน แล้วส่วนเรื่องกล้องนะคะลี่ก็มีความรู้สึกว่ากล้องน้องเขาชัดมากค่ะทุกคนทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ คือแบบ ชัดจนเห็นรูขุมขนเราอะถ้าเกิดเราไม่ใช่แอปหน้าเนียนอย่างที่บอกนะคะคือแบบชัดไปไหนอะทุกคนอ๋อทุกคนแล้วลี่เคยแบบว่าลองเอาไปถ่ายตอนกลางคืนอะไรเงี้ยคือแสงเขาสามารถทำได้ดีมากจริงๆนะที่เขาได้โฆษณาเนาะก็คือเขาบอกว่าสามารถถ่ายตอนกลางคืนแล้วแบบแสงดีมากแล้วลี่ก็ลองถ่ายคือเขาสามารถรับแสงได้ดีจริงๆค่ะก็อีกอย่างที่ชอบนะคะก็คือว่า เวลาถ่ายหน้าลี่ค่ะหรือว่าถ่ายทั้งตัวคือเหมือนแบบว่าเลนส์ของน้องเขามีความแบบว่าดูสูงดูผอมเพรียวมากเลยค่ะคือเหมือนแบบว่าหน้าเล็กมากเลยลี่ก็ไม่รู้ว่าเวลาถ่ายพวก TikTok หรือว่าถ่ายกล้องอะไรถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยแนวตั้งจะมีความแบบว่าผอมสูงมากทุกคนอันนี้ทุกคนต้องไปลองนะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่แบบเฮ้ยทำไมพอถ่ายแล้วอะมันมีความสูงผอมมากแล้วส่วนข้อเสียนะคะซึ่งบอกเลยว่าน้องเขาก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะคือว่าน้องเขามีความค้างค่ะทุกคนลี่อยากจะใช้ iPhone สิบสาม ตัดต่อวิดีโอใช่ปะเฮ้ยลี่ก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันค้างบ่อยจังตอนแรกก็คิดว่า เราลืมลบอะไรหรือเปล่าก่อนหน้านั้นลี่ใช้ iPhone สิบลี่ตัดต่อวิดีโอไม่เคยค้างเลยแทบจะค้างน้อยมากแต่ครั้งนี้มาใช้ iPhone สิบสาม ค้างบ่อยมากทุกคนแล้วเวลาถ่ายพวกวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันจะมีความกระตุกอะกระตุกอะกระตุกหลายรอบมากทุกคนกระตุกแบบ บ่อยอะก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวจะไปหาวิธีแก้ก่อนเนาะแล้วอย่างก่อนที่ลี่จะถ่ายรูปใช่ปะลี่ดูตรงหน้าจอตรงเนี้ยคือแสงมันสวยมากพอกดลงไปนะคะทุกคนดู คือมันก็เหมือนมันปรับแบบเป็นอีกแสงหนึ่งเลยอะทุกคนดูสิคือแบบไม่ชอบตรงนี้มากเลยอันนี้คือต้องไปแต่งเพิ่มก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรใครมีวิธีแก้สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะคะว่ามันต้องว่ามันต้องทำยังไงทุกคนคือก่อนถ่ายดูสวยแต่พอถ่ายเสร็จก็คือมันไปปรับแสงเองอะทุกคนก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอันเนี้ยหาคำตอบไม่ได้เลยค่ะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าแพงมากทุกคนคือแพงสุดๆไปเลยนะคะแต่ก็คุ้มอยู่นะสำหรับสายครีเอเตอร์แบบเราที่ต้องมาถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคค่ะก็ประมาณนี้ค่ะจากที่ได้ลองใช้มาประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะคะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปทุกคนข้อเสียใครรู้วิธีแก้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าต้องทำยังไงนะคะให้มันไม่ค้างให้มันไม่กระตุกนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะใครมีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะวันนี้ลี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ